พาฉันไปยังสายน้ำที่คดเคี้ยวนั่นที พาฉันไปตรงที่ที่การต่อสู้ได้สิ้นสุดลง ชำระล้างออกพิษร้ายออกไปจากผิวหนังของฉัน แสดงให้ฉันเห็นทีว่าต้องทำยังไง ฉันถึงจะกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง พาฉันโบยบินไปด้วยปีกสีเงิน ผ่านความมืดดำที่ซึ่งเสียงไซเรนดังก้องออกมา ทำให้ฉันอบอุ่นด้วยประกายแสงจากดวงดาว และปล่อยฉันให้ร่วงลงสู่ความฝันที่อยู่เบื้องล่างนั่น เพราะฉันมันก็เป็นเพียงแค่รอยร้าวในปราสาทเรือนแก้วหลังนี้เท่านั้น แทบจะไม่เหลืออะไรให้เธอนั้นเห็นอีกแล้ว พาฉันกลับไปยังบ้านในความฝันอันมืดมิดนั่นที ผ่านความลับนั่นที่ฉันได้เห็นมาชะล้างเอาความเศร้าโศกไปจากผิวหนังของฉันให้หมด และแสดงให้ฉันเห็นทีว่าต้องทำยังไง ฉันถึงจะกลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง เพราะฉันมันก็เป็นเพียงแค่รอยร้าวในปราสาทเรือนแก้วหลังนี้เท่านั้น แทบจะไม่เหลืออะไรให้เธอนั้นเห็นอีกแล้ว เพราะฉันมันก็เป็นเพียงแค่รอยร้าวในปราสาทเรือนแก้วหลังนี้เท่านั้น แทบจะไม่มีอะไรที่ฉันนั้นอยากจะเป็นอีกแล้ว เพราะฉันมันก็เป็นเพียงแค่รอยร้าวในปราสาทเรือนแก้วหลังนี้เท่านั้น แทบจะไม่เหลืออะไรให้เธอนั้นเห็นอีกแล้ว